ครับ สวยอุ้ยแบบนี้สวยครับ
ถ้าโล่ลงตรงกลางสักอันหนึ่งนะ
โอ้โล่ลงตรงกลางจริงๆด้วยครับสวยครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันกับเกมสล็อตสุดฮิตอย่างโรม่ากันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ยี่สิบ นะ ยี่สิบ สิบเก้า นาทีนะ จันทร์ เอ้ย จันทร์อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด นะ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วนะครับ เออ สวยครับ สวย ก็วันนี้มีงบมาสองร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเพิ่งอ่านคอมเมนต์นะครับ มีเพื่อนๆสมาชิกเขามาคอมเมนต์ไว้นะครับ ว่าเวลาเราเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเข้านะครับ รถมาอีกแล้ว นะ ถ้ามันเข้านะครับ ก็ให้เรารีบกดเลยนะครับ ลายมันจะเปลี่ยนนะ ถ้าเรากดช้านะ มาลองกันครับว่าถ้าเกิดว่ามันเข้าแล้วเรารีบกดเลยนะ มันจะ เข้าต่อไปหรือเปล่านะครับ วันนี้มาลองสูตรนี้แล้วกันนะครับ อ่า ผมก็ เผาหัวนะครับ ไปสักเก้าบาทก่อนแล้วกันนะ ลองดูครับ มันมาไหมนะฮะ เก้าบาท โอ้โห คนเล่นเยอะแน่เลยฮะ มันไหลช้าๆแบบนี้นะครับ หรือว่าเน็ตผมไม่ดี นะ มาลองดูครับ ไม่เป็นไรฮะ เก้า ไหลช้าแบบนี้ ช่วงเวลานี้น่าคนน่าจะเล่นเยอะนะครับ อ่ะ ยังไม่เข้านะ ไหลแบบนี้ มาเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วนะฮะ จังหวะมันเข้า จังหวะมันเข้าหรือเปล่าแบบนี้ แบบนี้เรียกจังหวะเข้าไหม ใช่จังหวะเข้าหรือยังครับแบบนี้ ไม่รู้ผมกดไปสามสิบ โอ้โห ใช่ครับ แบบนี้เรียกจังหวะเข้าครับ มาครับ เข้าโบนัสที่เบ็ดสามสิบนะครับ เออ รู้สึกเซิร์ฟมันจะหน่วงหน่วงนิดนึงนะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ มาฮะ มารีบกดครับ จังหวะมันเข้าครับ รีบกดครับ มาผมเป็นดาบอยู่เมื่อกี้ตรงกลางนะ พอเรากดดาบตรงกลางมันจะเป็น โล่หรือเปล่า นะยังเป็นดาบอยู่ครับ มาหลบฮะ ผมว่าอันเนี้ยอะ ทำไมไม่กดอันกลาง มา อีกครั้งหนึ่งฮะ อีกครั้งหนึ่งครับ มาดาบ โดโอ้ยหลบ ผมว่าอันนี้ ผมว่าอันนี้ โอ้ โล่เยอะไปไหนเนี่ย อืม ได้โล่หมดเลยนะครับ อุตส่าห์เข้าที่เบ็ดสามสิบแล้วนะครับ กดไม่ได้ด้วย โอ้ เสียดายจังนะ อืม เมื่อกี้สองร้อยนะทุนเราเข้ามานะครับ ตอนนี้มาสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ ถือว่า โอเคครับ มาฮะ เราลองดูว่ามันยังเข้าอยู่หรือเปล่านะ เขาบอกว่าถ้ามันเข้าให้เรารีบกดนะครับ เดี๋ยวลายมันจะเปลี่ยน ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ โอ้ ไม่มานะครับ อื้อหือ เมื่อกี้ถ้าอัน ขวานี้ถ้าเป็นโล่นะ สวยเลยครับ เหยือกก็ได้นะเมื่อกี้ สวยครับ แบบนี้โล่มาตรงกลางอันนึง โล่มาตรงกลางอันนึง อืม โล่ไม่มานะ มาหรือเปล่า เข้าไหม มาเริ่มแบบนี้เริ่มเข้าครับ เริ่มเข้าไหมแบบนี้ เริ่มเข้าครับ เริ่มเข้าโล่ตรงกลาง โล่ โล่ โอ้ย ไม่มาครับ ลองดูฮะ จริงถ้าเกิดบวกประมาณนี้อยากจะถอนก็ได้นะฮะ มีกำไรแล้วแต่ว่าผมขอไปสักหน่อยแล้วกันนะครับ ลองดูครับ มาไหม ไม่มานะครับ มาสวยครับ มาต่อไหม ต่อไหม ไม่ต่อนะครับ มาต่อไหม โอ้ ถ้าไม่เข้าอย่างนี้ผมขอลดหน่อยแล้วกันนะ มาสิบสองก่อนนะครับ หืม องุ่นไหลลงมา สวยครับ สองคอมโบครับ มาสามไหม สามสวยครับ มามงกุฎสักอันไหม ไม่มานะฮะ อืม นะฮะ โอ้ สิบสอง อีกสักรอบหนึ่งฮะ หืม สาม สองคอมโบสวยครับ เมื่อกี้ผมลืมกดเบ็ดเพิ่มไปนะ เมื่อกี้ผมลืมไปว่าเขาบอกว่าถ้ามันเข้าก็รีบกดนะครับ เออ มันยังเข้าอยู่นะ ลอง ลองรีบกดดู ลองรีบกดดู อืม สวยครับ จะมาต่อไหม แบบนี้ ไม่ต่อนะครับ อืม จะบวกไหมวันนี้เนี่ย สวย หนึ่ง combo ครับ สอง combo สวยครับ สามแน่นอนครับ อาโล่ไหลลงมาครับ สาม combo ครับ สี่ด้วยครับ เดี๋ยวเหยียกไหลลงมา สี่ combo free spin ที่ bet สี่สิบห้านะครับ สวยครับ โอ้ยห้าครับ สวยครับ ห้า combo ครับ เหยียกอีกสักอันไหม ไม่ตรงนะครับ เสียดายฮะ โอ้โห อย่างนี้ได้สิบนะฮะ ไปฮะ สี่ free spin ห้า free spin นะครับ ที่ bet สี่สิบห้าครับ เขาบอกให้รีบกดนะครับ ถ้ามันมา เออ ใช้ได้ใช้ได้ครับสูตรนี้ อืม โอ้โห ไม่เข้าไม่เข้า เสียดายครับ อือหือ ยังครับ สวย อุ้ย แบบนี้สวยครับ อือหือ มาต่อ ต่อมีต่อด้วยครับ โอ้โห สวย โอ้ อันนี้ลายนี้ไม่ได้ โอ้โห โลไปแล้ว โลไปแล้วนะ สวยครับ ลายนี้ได้ครับ โอ้ สูตรนี้ใช้ได้ครับ ถือว่าได้รีบกดนะฮะ เออ ดีดีดีครับ มาตอนนี้จบ free spin ที่ สี่ร้อยนะครับ ห้าบาท โอ้โห บวกมาพอประมาณเลยนะฮะ โอ้โห ลดหน่อยแล้วกันฮะ สักสามสิบนะฮะ ยังเข้าอยู่ไหม ไม่เข้านะฮะ อืม ไปสักสิบห้านะฮะ โอ้โห อ่า ไปฮะ โอ้โห ไม่เข้านะครับ ผมตัดเศษเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ วันนี้ขออนุญาตตัดเศษนะครับ อือหือ ตัดเศษ มา ไม่ โอ้ มาต่อด้วยครับ ตัดเศษแล้วยังมาอีกอ่ะ เออ นะ เขา เขาบอกว่าเขารีบกดนะ รีบกด ลองดู ลองดูครับ เขารีบกด อ่า มา สวย แต่ว่าจะต่อไหม ลองดูครับ อืม เมื่อกี้ยังตัดเศษแล้วนะ เอ๊ะ ได้ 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 ยังมาอยู่ครับ ถ้าโล่ลงตรงกลางสักอันหนึ่งนะ โอ้ โล่ลงตรงกลางจริงๆด้วยครับ สวยครับ โอ้โห เมื่อกี้ เออ เมื่อกี้ตัดเศษไปแล้วนะครับ เออ เอาไงดี อันนี้บวกมาพอประมาณแล้ว พอแล้วพอแล้วครับ เดี๋ยวกลัวไม่สวย บวกต่อไหมฮะ มันต่อไหม มันไม่ต่อนะครับ อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับสูตรที่แนะนำมานะครับ ถ้ามันเข้าให้รีบกดนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบ ยี่สิบแปด นะครับ ใช้เวลาเล่นไป แปด นาทีนะฮะ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้พอแค่นี้นะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนกลางวันนะครับ ว่าคลิปของตอนเย็นนี้ก็จะมีกิจกรรมนะครับ ก็คือทายเลขท้ายสองตัวนะครับ นี่ผมจัดมาตั้งหลายรอบแล้วนะ ยังมีคนสงสัย ยังมีคนที่ไม่เข้าใจกติกานะครับ ของวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกนะครับ เมื่อก่อนผมก็จัดวันที่หนึ่งกับสิบหกนะครับ แต่ว่าเวลามันสั้นเกินไปนะครับ คนที่จะมาร่วมกิจกรรมก็เลยน้อยนะครับ บางคนก็ยังไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับ ว่าช่องเรามีกิจกรรมนะครับ ก็ผมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยแล้วกันนะครับ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้านะครับ อ่า ไม่ใช่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่า เริ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะครับ ก็ไปปิดกิจกรรมวันที่หนึ่งนะครับ ตอนบ่ายสามโมงนะครับ ปิดกิจกรรมตอนบ่ายสามโมงนะครับ ประกาศผลอาจจะเป็นช่วงเย็นๆหน่อยแล้วกันนะครับ วันที่หนึ่งกับสิบหกผมไม่ค่อยว่างนะครับ ก็กติกานะครับ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้เลยนะครับว่าเพื่อนๆทายเลขอะไรนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ ทายมาเลยครับในคลิปนี้นะฮะ ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ แล้วก็แคปรูปนะครับ ยืนยันเพื่อเป็นหลักฐานนะว่าคอมเมนต์เลขนี้จริงๆนะครับ แล้วก็ส่งมาใน ไลน์ นะครับ ไลน์ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ปักหมุดไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ ไลน์ นะครับ ก็แคปรูปส่ง ไลน์ นะครับ แค่นั้นนะครับ ที่สำคัญนะเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ อ่า ก็ทำให้ถูกกติกานะครับ ผมเน้นย้ำตลอดนะครับ ทุกครั้งที่ผมจัดกิจกรรมนะครับ ว่าทำให้ถูกกติกานะ เพื่อนๆทายถูกขึ้นมาแล้วมันตรวจสอบแล้วไม่ถูกกติกาเนี่ยเสียดายนะครับ เออ สาทายถูกแล้ว แล้วก็ไม่ได้รางวัลเนี่ย เสียดายนะครับ ผมขออนุญาตตัดสิทธิ์นะครับ สำหรับคนที่ทำไม่ถูกกติกานะครับ เพราะว่าผมเคยมีคนทำไม่ถูกกติกา แต่ว่าทายถูกอะไรเงี้ยครับ ผมแจกไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหานะว่าคนได้คนนี้ทำไม่ถูกอะไรเงี้ยครับ มีดราม่าอีก ผมขออนุญาตตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับ ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งทำให้ถูกกติกานะครับ คอมเมนต์นะครับ แคปรูปส่งไลน์นะครับ ก่อนวันวันที่หนึ่งนะครับ เวลาบ่ายสามนะ สิบห้านาฬิกานี่เองครับ ก็น่าจะประมาณนี้ไม่น่าจะขาดอะไรนะครับ ก็เอาและอย่าลืมสำคัญนะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับ อ่า ก็แค่นี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าลืมนะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เป็นกติกานะครับ แค่อยากจะให้เพื่อนๆกดติดตามช่องสำรองนะครับ อยู่ใน description เหมือนกันนะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ช่องสำรองไว้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ก็เป็นขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องสำรองนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โชคดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ มี เทคนิคอะไรดีๆนะครับ แนะนำได้เลยนะครับ แนะนำกันเข้ามานะครับ ก็ผมถ้าอันไหนที่มันไม่ยากเกินไป ผมก็จะลองเอามาทำให้นะครับ บอกต่อเพื่อนๆนะครับ ว่าคลิปนี้ไอ้ทริคนี้มันเป็นอย่างนี้ทริคนี้มันเป็นอย่างนี้นะฮะจะลองทำให้ดูนะครับ วันนี้ลาก่อนครับผมโชคดีทุกท่านครับบายครับ